สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ปีมังกรทอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพบกับอาจารย์เบลล่านะคะ กับช่องโหราเบลล่าพามูค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับฤกษ์มงคล และคู่เลขนำโชค ประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง ไปติดตามชมกันในคลิปได้เลยค่ะ เริ่มจากคู่เลขนำโชคนะคะ ของเดือนมกราคม ปีมังกรทอง ได้แก่ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก สามห้า สามหก สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด ห้าหก ห้าเก้า และ เจ็ดเก้า ค่ะ และต่อไปนะคะก็จะเป็นฤกษ์มงคลค่ะ เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีฤกษ์มงคลดังต่อไปนี้ค่ะ เริ่มจากวันพุธที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเวลาฤกษ์มงคลคือ สิบห้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที ถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ วันพฤหัสที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเวลาฤกษ์มงคล สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีค่ะ วันจันทร์ที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเวลาฤกษ์มงคล เก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที ถึง สิบนาฬิกาสิบนาทีค่ะ และในวันนี้มีอีกช่วงหนึ่งค่ะ คือเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่นาที ถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีค่ะ วันอังคารที่ เก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเวลาฤกษ์คือ เก้านาฬิกาห้าสิบสี่นาที ถึง สิบนาฬิกาหกนาทีค่ะ วันพุธที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเวลาฤกษ์คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสิบนาทีค่ะ วันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเวลาฤกษ์คือ เก้านาฬิกาสี่นาที ถึง เก้านาฬิกาสิบหกนาทีค่ะ และวันสุดท้ายของเดือนมกราคมนะคะ คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเวลาฤกษ์คือ สิบนาฬิกาเจ็ดนาที ถึง สิบนาฬิกาสิบแปดนาทีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคู่เลขมงคลและฤกษ์มงคลคุณจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตได้ค่ะ อย่างไรก็ตามอาจารย์ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะคะ บริษัทเบลล่ากอล์ฟทัวร์ ซึ่งจะจัดทัวร์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมทั้งผู้ที่สนใจออกรอบกอล์ฟด้วยค่ะ ในการจัดทัวร์นะคะ จะรวมรถรับส่ง โรงแรม อาหาร และสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆค่ะ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจที่จะเที่ยวหรือว่าออกรอบกอล์ฟนะคะ ก็ติดต่อกับอาจารย์มาได้ค่ะ สำหรับ อี พี นี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีค่ะ